สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมแคมปิ้งซิ่งสองร้อย Channel นะครับวันนี้เราอยู่ที่ อำเภอเลาขวัญนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เราเดินทางมาเที่ยวที่บ้านพ่อนะครับผมพอดีพ่อเขา มาทำบ้านอยู่ที่นี่นะครับผมเราก็มีโอกาสมา เยี่ยมเยียนนะครับอันนี้เป็นวิวบรรยากาศนะครับ เพื่อน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวถ้า ทำลานกลางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยว จะชวนเพื่อนๆมาแคมป์ได้นะครับ เป็นวิวภูเขา นี่ ตรงนี้เป็น สระ ปลานะครับ อันนี้ฝนตก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมน้ำเริ่มจะเต็มบ่อแล้วเดี๋ยวเอาปลามาลงนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับผมถามว่าผมใช้ยางตัวไหนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูแล้วกันนะครับ ก็ยางที่ผมใช้นี่เป็นของดันลอปนะครับ นี่ผมติดตั้งมาเมื่อกันยายนปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็ระยะเวลาผ่านมาหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีแล้วนะเพื่อนสำหรับยางคู่นี้นะครับก็ ข้างหลังเนี่ยเป็นของ K รุ่น เค เจ็ดสิบ นะครับ ข้างหน้านี่เป็น เค แปดสิบเจ็ด นะครับ เพื่อนๆสามารถไป search ดูข้อมูลเบื้องต้นได้ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับหรือทางเพจดันลอปได้นะครับเพื่อนๆ ก็ สภาพยางนะครับเรามาดูนะครับ ของผมไม่ได้เป็นยางออกแนว ลายคลาสสิกหน่อยนะครับวิบากวิบากลุยๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ทางที่ผมใช้ท่องเที่ยวเนี่ยมันมีทั้งเป็นลาดยางแล้วก็เป็นลูกลงลูกรังอะไรเงี้ยครับดู ดอกยางเหลือๆเต็มๆแน่นๆอยู่นะครับยังใช้ได้อีกยาวนะครับ ขนาดขับมา น่าจะประมาณ เกือบ สองหมื่น โลได้นะครับสำหรับยางคู่นี้ก็สภาพยางยังไปได้อีกนะครับ เหลือๆเลยเพื่อนๆเหมาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Shopee หรือว่า Lazada หรือว่าเข้าไปที่ร้าน นั่นหลอกก็ได้นะครับ สำหรับใครที่บอกว่ามาจาก เพจผมนี่มี ราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ สภาพยางดอกเหลือๆนะครับ ยางยังนิ่มๆอยู่เลยเพื่อนๆ ขี่ลุยฟงลุยฝนขี้นงขี้ดินนี่คือยังมั่นใจได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับของอำเภอเลาขวัญนะครับเป็น พระห้ารูปนะครับผมถ้าเราขี่มาเนี่ยเราจะเห็นองค์พระ ตั้งอยู่ข้างทางตะการตาเลยนะครับสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ก็เช้าๆแบบนี้นะครับอากาศดีนะเรา มาไหว้พระขอพรกันนะครับ เผื่อจะได้เลขเด็ดในงวดนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นหน้าลาน ขององค์พระนะครับผมเราก็จะมองเห็นเป็นทิวเขา กว้างมากเลยนะครับ เป็น layer ซ้อนๆกันเลยเพื่อนๆน่าจะเป็น ถ้าตรงไปนี่เราจะไปออกพนมทวนนะครับที่ผมเห็นป้ายตะกี้นี้นะ
เอ้ยทางนู้นเราขามาไม่เหรอ
ใช่ ไปทางไหนเดียว
จากบ้านตาชาติ
อ่ะไปบ้านตาชาติก็ได้
บ้านตาชาติไกลเลย
ใกล้เหรอ
สิบโลไม่เหรอ
ไม่ไกลเท่าไหร่
กิโล
สิบโลเกือบยี่สิบ
เลยสิบ
นอนนะใครไปแล้วใช่ไหม อ้าว
ไม่เป็นกันนะ
เฮ้ย
เคยเป็นไหม
เป็นบ่อยอยู่
อะไร
เมื่อกี้เหมือนไม่เข้า
น่าจะน้ำมันท่วม
เหรอ
น้ำมันท่วมขบู
บ้าหัวฉีด
เนาะ เอารอแล้วกัน
ออกไปดิ
เอาไปแล้วโอ้ เขาขี่มาก็เจอฟาร์มน้อง ตัวนี้เรียกว่าแพะนะไม่ใช่แกะ ไหนมันมองหน้าเรางงไงเลยแพะใครก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่แพะผมนะครับ แบะเอะเอะเอะ สวยมาก ไล่พี่เอง นะ พูดเสียงดังเจ้าของไร่ได้ยินแล้วเล่นอีก นี่ไประหว่างทางที่เราจะไปอ่างเก็บน้ำครับเราก็เจอ เป็นคอกแพะนะครับ ธรรมชาติมากดูน้องแพะ
เออครับครับตรงที่เราเลี้ยวเข้ามา
โอ้แพะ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 
โรงเรียนตอนแรก
แบะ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  น่ารักอ่ะดูตัวน้อย
อาบอะไร ไอ้พวกออกไม่ได้ มาเมื่อกี้นี่เลยที่ว่า ผมพาไปเกียร์เก่า
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่มั้งเนี่ย
พาไปยิ้มแล้วนะ อ่ามั่วแล้ว
หลงอะดิ
พาพี่ไปอยู่ที่ไหน ไม่มีแล้วอ่างเก็บน้ำ
เอ้า ใช่ปะเนี่ย
ไม่มีแล้วอ่างที่เรามองไปขวามืออยู่อย่างเงี้ย
เออ อ่างเหรอ
ที่มันเป็นอ่าง ที่เราเข้ามาเราเห็นอยู่
อ๋อ
เห็นน้ำ
ไงเรื่องวัว
อยู่ พื้นที่ยากไม่มี
ใช่
แต่ว่าลากไปแล้วไม่
ดันตูดกันด้วย โอ้ยน้องวัว
มันดี เฮ้ย ไอ้แบงค์มันเนี่ยของตา เฮ้ยอย่า โอ้ โอ้อย่าวิ่งนะ
วัว นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้
เนาะทางได้เนี่ย แต่มีคนร่องรอยการปักเบ็ดด้วยอันนี้คือ อ่างเก็บน้ำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นอ่างเก็บน้ำเป็นหมายลับนะครับ ตรงนี้สามารถมา
วิ่งเล่นดนตรี
แคมปิ้งได้ด้วยกางตรงกางเต็นท์นะครับเนี่ยอยู่ในกลางหุบเขาเลยนะครับ ไม่มีชื่อนะครับเป็นที่รู้กันของชาวบ้านอย่างเงี้ยไม่มีป้ายบอกทางเข้ามานะครับพอดี เจ้าถิ่นเขาแนะนำมานะครับอ่างเก็บน้ำตรงจุดนี้นะเพื่อนๆไปดู ร่องรอยกันครับของการแคมปิ้ง มีหรือเปล่า ดูนี่ครับ นี่มีร่องรอยการก่อฟืนอยู่ครับเพื่อนๆนี่เป็น ราวตากผ้านะครับ ครับ นะราวตากผ้าปะ
ตักปลาหรือเปล่า
ไม่ใช่ ราวนี่ตั้งคันเบ็ดคันเบ็ดวางเนี่ย โอ้วิวสวยอยู่นะหนูนกกระยางขาว โคตรได้เพื่อน
แคมป์เนาะ
ใช่
มีกีตาร์ชิวๆ
สามารถรองรับ
จิบเบียร์
อ่ารถได้น่าจะประมาณเดี๋ยวนับก่อนนะพื้นที่นี้น่าจะได้ประมาณ ร้อยสิบเก้าคันนะได้อยู่จอด เรียงเป็นสองแถวนะเพื่อนๆ
นวดเดินนู้นก็มีอีก
สามารถ สามารถชวนเพื่อนๆมาได้อะ
มีเดินนั้นอีก
อ๋อมีตรงพื้นที่ตรงนั้นอีกสามารถกางในรอบได้เลยเนาะ
ใช่
สำหรับใครที่อยากจะ มาแคมปิ้งนะครับเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยอยากจะมาแคมปิ้งท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยก็ มาได้นะครับที่นี่นะครับ
ตัวครับ
เตรียมตัวมาได้เลย inbox เข้ามาถามผมได้นะแล้วผมจะแนะนำให้ว่ามันอยู่ส่วนไหนของ ของที่นี่นะครับ
ใช่
หรือไม่ก็ลองถามวัยรุ่นเลาขวัญก็ได้นะครับ
เดี๋ยวทางเราติดต่อให้นะ
ใช่ใช่ เนี่ยได้เลยกลางคืนนี่น่าจะเงียบสงบน่าดูนะ เนี่ยมันมีทางนี่ใช่ไหมที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเนี่ย
เออเอ๊ะ
ขึ้นไปจอดตรงนู้นอ่ะไปดิ
ขึ้นไปดูไหม ไม่ใช่หมายถึงเดินขึ้นไปดูไหม
ไปดิเดินขึ้นไปดูดีกว่าป่ะ เนี่ยเพื่อนอันนี้เป็นร่องรอย ของ มอเตอร์คอร์สนะครับ ขี่ขึ้นไปนะ ตอนแรกเราก็ว่าเราจะลองขี่ขึ้นไปแหละแต่ดูแล้วน่าจะล้มนะเพื่อน ไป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  โอ้ ตอนนี้เราอยู่บน เดินเนินดินนะครับ นี่ดูความสูงนะนี่นี่ความสูงความชันของมัน ข้างบนนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะเพื่อน นะมีต้น บักกะทันด้วยพุทรานะสามารถเก็บกินได้นะกำลังออกดอกเลย ดูวิว ถ้าพระอาทิตย์ตกนะพระอาทิตย์ตกน่าจะทิศนี้
มันประมาณเล็กๆใช่ไหม
ใช่ทิศนี้แหละ
มีทิวเขาเลยนะ
ใช่แสงมันก็จะกระทบกับน้ำก็จะงดงามอร่ามตามาก อ๋อลาแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปทำงานต่อนะครับ แต่ว่ามีโอกาสเราจะพามาชมบรรยากาศที่ บ้านที่เลาขวัญ ครับผมคงจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู บรรยากาศหน้าหนาวมันจะเป็นประมาณไหนนะครับวันนี้ร้อนมากเลยเพื่อนหน้าฝน เดินทางกันต่อมาแอดมินไข่อาโปกสั่น มันโคตรแอคเลยอะดูดิ มันทำหน้าทำตาดู นะ โคตรแอคเลยครับ